ดูดวงคนเกิดปีระกา นาง ใจนางสั่งมา ลงมาเกิดยอมลำบากกับคุณ ใจถึงจริงๆนะครับเขาเรียกว่ารักแท้ บุญกุศลวาสนาของคนเกิดปีระกาตกตำแหน่งมหาเสน่ห์ธาตุเหล็ก เป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนมีอำนาจแต่บางอย่างมันแข็งเกินไป การแข็งเกินไปมันอยู่ไม่ได้ท่านต้องควรยิ้มมากๆสวัสดีมากๆเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก้มหัวเจอใครมีเมตตานะผมเจอคนอายุน้อยกว่าก็ให้โอกาสเขา แต่ให้โอกาสเท่าที่สมควร การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแต่คุณเป็นคนยุติธรรมอยู่ในตาชั่ง คุณจะมุ่งมั่นประสบความสำเร็จตกตำแหน่ง The Star แสงสว่าง The Star ส่องแสงนำทางซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียนักรบหญิงนะครับผมนักรบหญิงถ้าท่านเป็นชายจิตใจห้าวหาญก็เปลี่ยนเป็นดังหญิงนะ นะครับผมหญิงที่มีอารมณ์อย่างรวดเร็วรุนแรง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเจอสิ่งที่ใช่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารถึงเวลาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาสองเหรียญถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน และองค์การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการที่ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี โอกาสดีโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งเอ็มเพสท่านจะร่ำรวยรับทรัพย์ทุ่มข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้อ่านคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสำเร็จคนเกิดปีละกา ดวงชะตาแบบนี้มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง ท่านจะได้โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจานพลิกจากร้ายกลายเป็นดีบังเกิดตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง The Lover การที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอดทนอดกลั้นในโชคชะตาตกตำแหน่งนะครับผมการเขาเรียกว่าอัศวินขี่ม้าถือดาบมา ประหัตประหารศัตรูหมู่มารเพราะฉะนั้นนะครับนางลงมาอยู่กับท่านลำบากแล้วท่านต้องดูแลนางให้ดีนะก็คือคู่ของท่านนั่นแหละ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมมีดดาบปักตรงกลางใจอาจจะมีเรื่องเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆรักสามเศร้า นะผมทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายเพราะว่ามีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเพราะฉะนั้นอย่าหูเบาครับ คนปีเกิดปีละกาอย่าหูเบานะเพราะว่าท่านธาตุเหล็กนะครับเป็นคนที่แข็งพอฟังแล้วโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่าหูเบาครับ นะครับในโชคชะตาของท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าในหัวมีคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเหรียญใหญ่เบิ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา ครับให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ครับผมและจะเกิดความคล่องตัว ครับผมแปลว่าอะไรในโชคชะตาของท่านนะแปลว่าช่วงชะตาแรกๆนะครับอาจจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านางยอมลงลงมาลำบากด้วยจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาเกิด ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาลำบากมาพอไปเรื่อยๆในโชคชะตาพอวัยกลางคนจะถึงเวลาการปฏิบัติดอยบุญกุศลวาสนาจะเข้ามารวมตัว จะส่งผลหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ปีศาจหมู่มารให้ท่านหลบหลีกไปให้สิ้นอยู่ให้เป็นครับอยู่ให้เป็น นะครับผมอย่าเป็นคนเขาเรียกว่าเข้าไปปะทะแบบนั้นบางคนอาจจะเรียกว่าคนนี้ไม่มีสติปัญญาเข้าไปปะทะเสียเวลาเปล่า นะครับผมให้หลบหลีกซ่อนเร้นเขาวิ่งหนีกันหมดรู้ว่าคนนี้ไม่ดีวิ่งหนีกันหมด นะครับผมอย่าอยู่ใกล้ นะครับผมครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีรับทรัพย์โดยโชคแล้วอย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ติปหมอซันได้รับฟังดูดวงปีระกาต่อกันยาวๆครับ
สำหรับชาวปีระกาเดือนนี้ดวงชะตาโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนข้างดี มีทั้งโอกาสและความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า การใช้สติ และความระมัดระวังจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคและคว้าโอกาสดีๆ ได้ ด้านทั่วไป ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำปีของชาวระกาโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีส่งผลให้คุณมีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยมสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เดินทางระยะสั้น หรือติดต่อสื่อสารกับผู้คนใหม่ๆ ที่อาจนำมาซึ่งโอกาสดีในชีวิต อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ในบางช่วง โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความกดดัน หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น แต่หากอดทนและมุ่งมั่นคุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้และจะพบกับความสำเร็จในช่วงปลายเดือน ด้านการเงิน ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือการลงทุนแต่ก็ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรวางแผนการเงินให้รอบคอบและสำรองเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน ด้านการงาน การงานมีแนวโน้มก้าวหน้า โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเจรจาต่อรอง หรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญที่แสดงถึงความไว้วางใจ ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการเพิ่มเงินเดือนในอนาคต อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ในช่วงกลางเดือน ควรตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนำเสนอหรือตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวระกาที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อาจมีความท้าทายบ้าง ในช่วงต้นเดือนอาจมีเรื่องเข้าใจผิดกัน หรือมีความเห็นไม่ตรงกันในบางประเด็น โดยเฉพาะเรื่องการเงิน หรือการใช้เวลาร่วมกัน การสื่อสารอย่างเปิดใจและการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายจะช่วยให้ผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้ช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปความสัมพันธ์จะดีขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตร หรือการขยายครอบครัวแต่ควรพูดคุย และวางแผนร่วมกันอย่างรอบคอบ คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ ให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ชัดเจน และการแสดงความรักความเอาใจใส่ ต่อการพยายามหาเวลาคุณภาพทำกิจกรรมร่วมกันและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายการประนีประนอม และการให้อภัยจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด ชาวระกาที่โสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจในช่วงนี้ โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม คุณจะมีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง อย่างไรก็ตามควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหา และไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดความสัมพันธ์ เพราะอาจมีคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์หรือไม่จริงใจ สำหรับคนที่กำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความรู้จักกันลึกซึ้งขึ้น อาจมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ควรค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ควรเร่งรัดจนเกินไป คำแนะนำสำหรับคนโสด เปิดใจให้กว้างและกล้าที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่ก็ควรระมัดระวังในการเลือกคบหาให้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด การพัฒนาตนเอง และทำในสิ่งที่รักจะช่วยเพิ่มเสน่ห์และดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายกันเข้ามาในชีวิต สุขภาพ ด้านสุขภาพควรระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อน ไม่เพียงพอ เนื่องจากคุณอาจมีภาระงาน หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ควรหาเวลาออกกำลังกายและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นการฝึกสมาธิหรือโยคะนอกจากนี้ควรระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารและการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลา โดยสรุปเดือนนี้ชาวปีระกามีดวงโดยรวมที่ค่อนข้างดี มีโอกาสก้าวหน้าในหลายด้านทั้งการงานและความสัมพันธ์แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่อง โดยเฉพาะการสื่อสาร และการใช้จ่ายหากรู้จักควบคุมตนเอง และใช้สติ ในการดำเนินชีวิตก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ในที่สุดการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณก้าวหน้า และมีความสุขมากขึ้นในทุกด้านของชีวิต ลัคนาเป็นจุดกำเนิดของดวงชะตาซึ่งมีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพและโชคชะตาของแต่ละคนสำหรับชาวปีระกาลัคนา จะมีผลต่อดวงความรักในเดือนนี้แตกต่างกันไปตามแต่ละราศีตามนี้เลยครับ หนึ่ง ลัคนาเมษ ด้านความรักคนมีคู่เดือนนี้คุณและคู่ครองจะมีพลังงานที่เข้มข้น อาจมีการโต้เถียงหรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้าง แต่ถ้ารู้จักควบคุมอารมณ์และสื่อสารอย่างเปิดเผยจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ มีสูงคุณอาจรู้สึกดึงดูดกับคนที่มีบุคลิกเด่นและกล้าแสดงออกแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักก่อนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ สอง ลัคนาพฤษภ ด้านความรักคนมีคู่ ความมั่นคง และความอบอุ่นในครอบครัวจะเป็นสิ่งสำคัญคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลากับคู่ครองในการทำกิจกรรมที่สร้างความสุขร่วมกัน เช่นการปรับปรุงบ้านหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกดึงดูดกับคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และการเงินการเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างช้าๆและมั่นคงจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ สาม ลัคนาเมถุน ด้านความรักคนมีคู่ การสื่อสาร จะเป็นกุญแจสำคัญในความสัมพันธ์ คุณและคู่ครองอาจมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ร่วมกันการเดินทางสั้นๆ อาจช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณอาจพบคนที่น่าสนใจผ่านการพูดคุย หรือการเรียนรู้ร่วมกันความฉลาดและอารมณ์ขันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณ สี่ ลัคนากฎ ด้านความรักคนมีคู่ ความรู้สึกอ่อนไหว และความต้องการความมั่นคง ทางอารมณ์ จะเด่นชัด คุณอาจรู้สึกอยากได้รับการดูแล เอาใจใส่ จากคู่ครองมากขึ้น การแสดงความรักผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกดึงดูดกับคนที่มีความเข้าใจและเอาใจใส่ การสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงทางอารมณ์ จะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ห้า ลัคนาสิงห์ ด้านความรักคนมีคู่ ความต้องการการยอมรับและชื่นชม จากคู่ครองจะมีมากขึ้น คุณอาจรู้สึกอยากแสดงความรักอย่างเปิดเผย และต้องการได้รับการตอบสนองในแบบเดียวกันการทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันจะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณอาจดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง ด้วยเสน่ห์และความมั่นใจ แต่ควรระวังไม่ให้ความภาคภูมิใจในตัวเองมากเกินไปจนทำให้พลาดโอกาสดีๆ หก ลัคนากัน ด้านความรักคนมีคู่ คุณอาจรู้สึกอยากปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และการช่วยเหลือกันในชีวิตประจำวันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกดึงดูดกับคนที่มีความเป็นระเบียบ และมีเป้าหมาย ในชีวิตการพบกันผ่านงานอดิเรก หรือกิจกรรมที่สนใจร่วมกันมีโอกาสสูง เจ็ด ลัคนาตุล ด้านความรักคนมีคู่ ความสมดุล และความยุติธรรมในความสัมพันธ์ จะเป็นสิ่งสำคัญคุณอาจรู้สึกอยากสร้างบรรยากาศที่สวยงาม และกลมกลืนในชีวิตคู่การทำกิจกรรมทางสังคมร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณอาจพบคนที่น่าสนใจในงานสังคม หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนความสุภาพ และรสนิยมที่ดีจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณ แปด ลัคนาพิจิก ด้านความรักคนมีคู่ ความเข้มข้นและความลึกซึ้งในความสัมพันธ์จะเด่นชัด คุณอาจรู้สึกอยากเชื่อมโยงกับคู่ครองในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น ทั้งทางกายและใจการเปิดใจคุยกันอย่างจริงจังจะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกดึงดูดกับคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ และน่าค้นหาแต่ควรระวังไม่ให้ความหึงหวง หรือความไม่ไว้วางใจเข้ามาทำลายโอกาสดีๆ โดยสรุปไม่ว่าคุณจะมีลัคนาใดการเข้าใจตนเอง และคู่ครอง หรือคอนอที่คุณสนใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความสุข และยั่งยืน ใช้จุดแข็งของลัคนาของคุณเพื่อเสริมสร้างความรักและความเข้าใจและพยายามพัฒนาในส่วนที่เป็นจุดอ่อน เพื่อให้ชีวิตรักของคุณเติบโตและงอกงามยิ่งขึ้นในเดือน